นี่ให้ปากมีสีหน่อย แต่ว่าน้ำยังไม่อาบนะ เติมแล้วพอแล้วแหละ อย่างอื่นช่างมัน ยังไม่เคยไม่ภูมิใจในตัวเองเลยนะ คนที่ถูกคนอื่นพยายามไล่ทำร้ายเนี่ย นะหนึ่งนะแม่สามั่นใจว่าตัวเองไม่ใช่คนเลวนะสองแม่สาเป็นคนเก่ง <laughs> ยังไงก็สวยนะพี่ป้อ มันหลากหลายมากนะยังไงก็สวย น้องไม่เคยไม่ภูมิใจในตัวเองนะน้องเป็นผู้หญิงที่เก่งมากเลย อดทนก็เก่งด่าก็เก่งสู้ก็เก่งสู้คนเก่งนะ อดทนเก่ง น้องเก่งมากเลยน้องไม่เคยไม่ภูมิใจในตัวเองเลยความดำไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำงานเพราะว่าน้องไม่ใช่นางแบบนะ เออ แล้วดำแบบเท่ด้วยนะพี่จิตติมานะหาได้ที่ไหนแล้วเนี่ย ไม่มีวันไหนที่ไม่มีใครพูดถึงแจ๊ะ <laughs> ไอเราก็เท่ซะด้วยสิ <laughs> ไม่น่าภูมิใจตรงไหน ฮะ เอาตัวรอดก็เก่งคนอะไรเท่จังพี่แนน <laughs> ใช่ไหมพี่แนน <laughs> พี่ไอทีซีมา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 คงจะกินได้แล้วแหละ อืม ตอนแรกมันฮ้อนอยู่ น้อง ไม่เห็นจะเกี่ยวกับว่าต้องสวยไม่สวยเลยเนี่ย แค่แบบอันนี้ก็คือ น้ำมันออกหน่อยเพราะว่าตื่นมายังไม่ได้อาบน้ำ เป็นคนหน้ามันเป็นคนผิวมัน ใช่ถ้าฉันไม่ผิดเนี่ยนะความสวยหรือไม่สวยมันไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการดำรงชีวิตค่ะเพราะว่าไม่ใช่นางแบบ นะแต่การดูดีความมีระเบียบความมีวินัยความรับผิดชอบอะไรพวกนี้มันต้องมีในชีวิต เออดำไม่ดำเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรคหรอกนะ ทำตัวให้สะอาดทำตัวให้มีคุณภาพเข้าไว้ ดำก็ไม่เป็นไรเราก็สวยอยู่ โอ้ยพี่คนขาวสูงยังโสด <laughs> มารักกับน้องมา <laughs> น้องว่าพี่ไม่เลือกมากกว่าพี่ไม่เอา เนี่ยถึงดำก็เลือกนะบอกให้นะ เหลือเยอะพี่แนนเพราะว่าถ้าน้องทาเดียวอะปากน้องก็จะลอยใช่ไหม น้องก็ต้องทา น้องก็ทาสีเข้มก่อนแล้วเอาของพี่แนนเข้าไปบวกนี่น้องก็ทาให้นะยิ่งหน้าดำเท่าไหร่ยิ่งไม่ปะแป้งเท่าไหร่แล้วทานี้เข้าไปนะปากน้องจะลอยมาก่อนอะไรเลย แต่ว่ามันดีมากตรงที่มันปิด มันกลบปากดำได้หมดเลย นี่แต่ปากหมานี่ ลิปแท่งดีกว่านี้ก็กลบไม่ได้นะ ค่ะพี่นิจรี ใช่ทาบวกไง น้องก็ต้องบวก หน้าไม่ล้าง วุ้งเงยหน้าไม่ได้เพราะว่าเหม่งมันเงาพี่ เหม่งสะท้อนแสง อันนี้มันดีมากตรงที่น้องจะเอาบวกกับลิปสีสีแดงเข้มๆของน้องสีส้มอิฐสีแดงเข้มๆแบบนั้นอะที่มันแบบสีมันเข้มๆหน่อย แล้วน้องก็เอานี้บวกเข้าไป ทำให้สีมันละมุนขึ้น อืม อยากจะนอนฟังเพลงแบบนี้ไม่หิวข้าวเลย จริงเลยน้องกินกาแฟเข้าไปนี่แสบท้องเลยเด้นี่ ลิปของพี่แนนมันนุ่มๆอ่ะเหมือนนม เหมือนแบบเหมือนนมอัดแท่ง พี่โอเล่อย่าปากเฮากำลังปลอมตัวอยู่ไอ้อย่าอย่าปากอย่าปาก กำลังปลอมตัวอยู่ ตอนสาย พี่จีของหนูสวัสดีค่ะ พี่วันใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทุกคนหาโทรศัพท์เกือบตายไง เจ๊ยังจะเปิดเสียงไว้อยู่ไหมเสียงโทรศัพท์คำตอบในหัวบอกว่าไม่ เพราะว่าจะมีข้อความเด้งเด้งเด้งแล้วก็ มันรบกวนนะ พี่ชูศรีสวัสดีค่ะ ใครที่มาแล้วที่แม่สาตอนแรกๆนะ ไม่ได้ทักทายพี่วิภาดาพี่ลิโป้ เอ่อ ใครมาบ้างอะนะ พี่ชัด พี่ชัดหรือว่าพี่ชาตินะยายหนอมสวัสดีค่ะ พี่วีโวพี่ลิโป้ มันแอบหนีไป พี่เป็นสี สวัสดีทุกคนนะคะ กาแฟกาแฟมาพี่นิตยามา น้องไปชงมาแล้ว เนี่ยถึงขั้นต้องต้มน้ำกาแฟเลยนะ ถึงหาโทรศัพท์เจอเนี่ยพี่กิติมาสวัสดีค่ะ
ฉัน ฉันจะทำยังไง ในสัญญา เคยตกลงไว้ด้วยกัน
น้องไม่เคยไม่ภูมิใจกับความดำของน้องเลยพี่อาศัย พี่แอนะ น้องภูมิใจในตัวเองมากเลย ดำแล้วก็เท่ด้วยนะพี่นะ หาได้ที่ไหนอะ พี่จารุวรรณ น้องเติมปากนิดนึงนะ